ฉันไม่เต้นให้เธอหรอกนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือฉันโดนบูลลี่
หนังใช่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็ขอบคุณด้วยที่แบบไปเล่น challenge กันแล้วก็ cover ด้วย ฉันไม่เต้นให้เธอหรอกนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือฉันโดนบูลลี่
หนังใช่ใช่ไหมเนี่ย
ก็คือเต้นผมเต้นแล้วก็ เพื่อนผมเนี่ยมาบอกว่าที่มึงทำอยู่เนี่ย
มึงกลับไปร้องเพลงเหมือนเดิม
มันไม่เรียกเต้นนะ มันเรียกทำสัญลักษณ์มือเฉยๆมันไม่มีจังหวะ
จริงเหรอ
มันไม่มีการขยับของร่างกายที่มากควร
ขอดูหน่อยได้ป่ะ ขอดูนิดเดียวยังไงมันยังไง
ภาพที่มันออกมาคือผมยืนเหมือนอุ้มหมองตาเลยแล้วผมก็
เขาเรียกภาษามือ
ใช่ คือสามารถเอาจอผมอะ ไปอยู่ในฝั่งของผู้ช่วยเป็นล่ามภาษามือได้เลยแล้วตอนเช้าออนข่าวฟูลเฟรมไปเลย ผมอยู่ตรงนั้นได้เลย
อืม
นาฬิกามูลค่าเยอะๆเนี่ยผมไม่รู้แล้วก็ผมแต่สิ่งเดียวที่ผมรู้คือผมไม่มีความจำเป็นต้องรู้
อืมอืม อืม อืมอืม แต่ถ้าเป็นเกมอะ
รหัสนั้นต้องรู้ พี่หนุ่มอยากทำกิจกรรม
เกมนี่มูลค่ามัน
เข้าสังคมของผมหรือเปล่า
มากกว่านาฬิกานะเกมเดี๋ยวดูทรงเลยเนี่ย
บางเกมเล่นเนี่ย NFT ก็ได้นะ สินทรัพย์ออนไลน์แล้วไม่ต้องเก็บรักษาไม่ต้องแช่ตู้เย็นไม่ต้องคุมอุณหภูมิไม่ต้องระวังความชื้นอยู่ในนั้นยาวๆแค่ได้มาแล้วถือไว้ อุ่นใจค่ะ